พี่ได้เคสเอาใหม่
ได้ของอะไรมาครับพี่โดม
<laughs> มันต้องของ TORRAS อยู่แล้ว
โอ้ TORRAS
ตัวนี้เป็น O3L
เฮ้ยตัวนี้เป็นเคสใสนี่พี่โดม
เคสใสนะครับผม
อืม
เวลาเราซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆเนี่ยอยากจะโชว์ตัวสีเครื่องโทรศัพท์
อือฮึ
ตัวนี้จบเลย
โอ้ยไปได้กับทุกสีนะ
ใช่ครับ เป็นในส่วนของเคสกันกระแทกนะครับ
เฮ้ยกันกระแทกได้ด้วยเหรอพี่โดม
กันกระแทกได้ครับตัวนี้ครับ เพราะมีซัฟเฟอร์นะครับอยู่ด้านในนี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่เลยนี่นะครับ เป็นในส่วนของบากซัฟเฟอร์ของเขา
อ๋อมันมีร่องการกระแทกด้วยนี่
ใช่ และยังมีในส่วนของปุ่มควบคุม Camera Control ที่ปกป้องไว้ตรงนี้เลยนะฮะ
โอ้ยตัวนี้มันปิดตัว Camera Control ได้ดีเลยนี่
ใช่ ช่วย save เลยฮะ
อืม
ถ้าพังมานี่หลายพันเลยนะครับ จะไม่เปลี่ยนเนี่ย
โอ้โห
แล้วตัวนี้เนี่ยเขาทำมาด้วยวัสดุที่มันไม่เหลือง
เฮ้ยไม่เหลืองด้วย
ใช่ แต่ตัวนี้สีที่ผมกดมาเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอครับพี่โดม
ที่เขาเรียกว่าสีน้ำเงินลาวานะจำไม่ผิด
โอ้ชื่อเขาดี
ใช่ 17 Pro Max สีน้ำเงินลาวา
อ่าฮะ
คือตัวนี้มันดีอยู่อย่างของรุ่นนี้เลย มันมาตั้งแต่ตอน 15 Pro Max ที่ผมใส่ละ
อ๋อ
16 Pro Max ก็มีพี่
โอ้ยพี่โดมเคยใช้แล้วนี่คุ้นๆอยู่นะ
ใช้แล้วตัวนี้ชอบเลยแล้วก็ 17 Pro Max
โอ้ยต้องจัดมาอีกแล้ว
ต้องจัดมาอีกแล้วนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ก็เป็นเคสกันกระแทก
อือฮึ
นะ โชว์ในส่วนของตัวเครื่อง
อืม
และสำคัญเดี๋ยวฟังตรงนี้นะพี่ มันจะดังแกรกแกรกแกรกนะครับ วงแหวน MagSafe นะครับ นี่เป็นลิงนะครับ
อืมโอ้ยเสียงเขาแน่นอ่ะ
คือต้นตำรับจดลิขสิทธิ์ถูกต้อง คือแหวนของ TORRAS คือออกแบบโดย Design by TORRAS
โอ้โห
นี่คือต้นตำรับนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ผมไปบูธของ TORRAS มาด้วย
โอ้ยพี่โดมไปเยือนดูทอรัสมาเหรอ
คือไปเช็คราคามา
โอ้ยอย่างเท่
แล้วก็ไปเช็คเทียบของมา
เป็นไงบ้างครับพี่โดม
ของแท้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของราคาบอกเลยว่าตรงลิงก์เนี่ยได้ราคาพิเศษ
เฮ้ยจริงดิพี่โดม
ผมไปเช็คมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นเคสกันกระแทกนะ
เฮ้ย
มีหลายสีใส่ได้ตั้งแต่ 15 Pro Max 16 จนถึง 17 Pro Max เลย
โอ้ยครบทุกรุ่น
ครับกันกระแทกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวยกนูนครอบเลนส์กล้องตรงนี้นะครับนะ ไม่ต้องเป็นห่วงวางในแนวราบได้
โอ้สบายใจนะ
แล้ววงแหวนตรงนี้เวลาคนใช้ TORRAS เขาจะถือโทรศัพท์กันแบบนี้พี่
<laughs>
ถืออย่างนี้กัน แล้วก็เอาไว้หมุนวางโทรศัพท์แบบนี้ได้
อืม โอ้ยวางได้ด้วย
แนวตั้งได้ไม่มีปัญหา แล้วก็แนวนอนก็แบบนี้ได้เลย
เฮ้ยเป็น stand อย่างดีเลย
อย่างดีนะครับ ถ้าตกกันกระแทกไม่ต้องห่วงนะครับ ไอตัวของ iPhone เนี่ย ตัวรุ่น 17 Pro Max มันเป็นอลูมิเนียมนะครับถ้ามันตกไปเนี่ยมันก็ไม่ดีแน่นอนแต่ตัวเนี้ย
อ่าฮะ โอ้ยน้ำตาไหล
มัน safe
อืม
โอเค ที่สำคัญคือราคาคุ้มมากที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ
จัดเลย
จัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีหลายสีเลือกสีที่ท่านชอบ กดลิงก์ที่ท่านใช่ของแท้อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
รับของแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ ของแท้นะครับ
จัดไป